สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองและผู้ปกครองทุกท่านนะครับ วันนี้วิชาสุขศึกษาโดยครูพรชัยมั่งประสิทธิ์นะครับ ก็ดำเนินมาถึงสัปดาห์ที่สิบสามแล้ว ยังอยู่ในหน่วยการรู้ที่เจ็ดครับ การช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ติดสารเสพติด สำหรับวันนี้จะนำเสนอในเรื่อง การฟื้นฟูบำบัดและแหล่งช่วยเหลือผู้ติดสารเสพติด นะครับ จะนำเสนอมาในขั้นตอน ขั้นตอนการ ดูแลนะครับการติดตามนะครับหลังจากการรักษานะครับ ในตัวชี้วัดมาตรฐานการเรียนรู้นะครับพ ห้าจุดหนึ่ง ม สองทับหนึ่งนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับหนึ่งอธิบายอาการฟื้นฟูบำบัด และแหล่งช่วยเหลือผู้ติดสารเสพติดสอง เขียนแผนภาพความคิดสรุปการฟื้นฟูบำบัด และแหล่งขอความช่วยเหลือผู้ติดสารเสพติด สาม เห็นประโยชน์ของการเรียนรู้เรื่อง การฟื้นฟูบำบัด และแหล่งช่วยเหลือผู้ติดสารเสพติด นะครับจุดประสงค์ในสามข้อนี้ ก็ถือว่า ครอบคลุมแล้วก็นักเรียน สามารถ นำไป วิเคราะห์ นะครับแล้วก็เห็นความ ตระหนักถึงโทษภัยแล้วก็เห็นความที่เมื่อ แหล่งความช่วยเหลือแล้ว เมื่อเห็น ผู้ที่บำบัดนักเรียนน่าจะมีวิธีเข้าไปเป็นส่วนร่วมสังคม ในการให้เขาเลิกได้เด็ดขาดได้นะครับก็หวังว่าคาดหวังว่าเป็นอย่างนั้นนะครับอย่างเช่นวันนี้เหมือนกันครับ ครูก็มีคลิป เรื่องราวการฟื้นฟูบำบัด แหล่งช่วยเหลือผู้ติดสารเสพติด นะครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับ ก็คือขั้นตอนที่หลังจากขบวนการขั้นตอนขั้นหนึ่งขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สามผ่านไปแล้ว ขั้นตอนที่สี่คือการติดตามดูแลเมื่อผู้ป่วยเนี่ยได้รับการรักษา ระยะเวลา ในแหล่ง ช่วยเหลือฟื้นฟูอยู่นะครับ เมื่อออกมาแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะขาดเลยจะหายเลย นะครับในขั้นตอนที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าขั้นตอนการติดตามดูแลผู้ป่วย เมื่อกลับไปอยู่ที่บ้านแล้ว นะครับในดังนั้นเนี่ย การติดตาม ของคณะแพทย์หรือแหล่งที่เราเข้าไปสถานบำบัดเนี่ย ก็จะมีการติดตาม ติดตามมาตามนัด แล้วก็รับประทานยาต่อเนื่อง และที่สำคัญ ต้อง ห่างไกลหลีกเลี่ยงตระหนัก เมื่อรักษามาแล้วต้องตระหนัก ไม่เข้าไปกลับเข้าไปหามันใหม่ ในวันวันหนึ่งก็จะต้องทำงานอดิเรกหากิจกรรมทำเพื่อไม่ให้เกิดการฟุ้งซ่านนะครับเช่นเดียวกันวันนี้ครูมีคลิป แหล่ง ช่วยเหลือบำบัดฟื้นฟู ผู้ติดสารเสพติดในขั้นตอนที่สี่นะครับขั้นตอนการติดตามเมื่อผู้ป่วย รักษา จากสถานบำบัดแล้วถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ
การบำบัดรักษายาเสพติดมีสี่ขั้นตอน ขณะนี้ท่านได้ผ่านกระบวนการ ขั้นตอนที่หนึ่ง การเตรียมการก่อนการรักษา ขั้นตอนที่สอง การถอนพิษยา ขั้นตอนที่สาม การฟื้นฟูสมรรถภาพ และขั้นตอนที่สี่ การติดตามผลการรักษาและการดูแลหลังการรักษา เมื่อถึงวันกลับบ้าน หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นการสิ้นสุดการรักษา แต่ความจริงแล้ว โรคติดยาเสพติดจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาและต้องติดตามการรักษา เพื่อให้สามารถหยุดยาและสารเสพติดได้ทุกชนิดอย่างเด็ดขาด ท่านจะได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องจากโรงพยาบาล ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สี่ คือการติดตามผลการรักษาและการดูแลหลังการรักษา ก่อนการกลับบ้าน พยาบาลจะให้ความรู้และการปฏิบัติตัวเพื่อให้ผู้ป่วยได้ทราบถึงวิธีการดูแลตัวเองเมื่อกลับบ้าน แนวทางการปฏิบัติตัวของผู้ป่วยมีดังนี้ หนึ่ง โรงพยาบาลออกใบนัด สอง ผู้ป่วยมาบำบัดตามวันนัด สาม ระยะเวลาการติดตามการรักษา เจ็ด ครั้งใน หนึ่ง ปี การนัดพบที่สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี เมื่อถึงวันนัดหมาย ให้ผู้ป่วยติดต่อที่แผนกผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยจะได้รับการบริการคือ ได้พบแพทย์ พยาบาล นักสังคมสงเคราะห์ เพื่อสัมภาษณ์อาการ และให้คำปรึกษารายบุคคล เพื่อใช้ในการบำบัดรักษาอย่างต่อเนื่อง ได้รับบริการการตรวจสารเสพติด ได้รับยาที่เหมาะสมตามความจำเป็น เพื่อใช้ในการบำบัดรักษาอย่างต่อเนื่อง แนวทางการปฏิบัติตัวเมื่อกลับบ้าน มาพบแพทย์ตามนัด และรับประทานยาอย่างต่อเนื่อง หลีกเลี่ยงตัวกระตุ้น เช่น การพกเงินจำนวนมาก ห่างไกลจากอุปกรณ์การเสพ ห่างไกลจากกลุ่มเพื่อนที่ใช้ยาและสุรา อดทนต่อสิ่งแวดล้อมรอบข้าง หางานอดิเรกทำไม่ปล่อยให้เวลาว่าง เมื่อท่านพบว่าญาติของท่านหรือตัวท่านเองได้กลับไปใช้สารเสพติดซ้ำ ให้รีบกลับสู่ระบบการรักษาทันที หากมีอาการผิดปกติ เช่น หูแว่ว ภาพหลอน คอแข็ง ลิ้นแข็ง ท่านสามารถมาโรงพยาบาลก่อนนัดได้ หรือไปโรงพยาบาลใกล้บ้านก่อนได้ ครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ผู้ป่วยเลิกยาเสพติดได้ โดยให้กำลังใจและคอยเป็นที่ปรึกษาเมื่อผู้ป่วยมีปัญหา ขณะนี้ท่านเข้ามาจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ชีวิตที่ดีกว่าเดิม ชีวิตที่ไร้ยาและสารเสพติด ยังมีบททดสอบอีกมากมาย ดังนั้นท่านต้องเรียนรู้ที่จะเอาชนะอุปสรรค หลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นที่จะทำให้ท่านกลับไปใช้ยาเสพติดได้ สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี ให้การบำบัดรักษาผู้ติดยาและสารเสพติดด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดให้กลับไปสู่สังคมได้อย่างมีความสุข
ครับ ได้ชมคลิปสั้นๆสถานบำบัดนะครับ เมื่อเข้าการรับรักษาบำบัดแล้วผ่านขั้นตอนแรกขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามและวันนี้มาสู่กระบวนการขั้นตอนที่สี่คือการติดตามดูแลผู้ป่วยหลังจากการรักษานะครับก็ทานยามาตามนัดนะครับแหล่งที่ญาติพี่น้องของผู้ป่วยจะต้องนำมาตามที่แพทย์นัดนะครับแล้วก็มาเจ็ดครั้งต่อหนึ่งปีนะครับก็จะเห็นได้ว่าสถานบำบัดแห่งนี้ก็ยังมีการติดตามเฝ้าระวังเมื่อเมื่อเข้ามาสู่กระบวนการขั้นตอนรักษาแล้วก็ยังติดตามกันอยู่เพื่อเป้าหมายก็คือให้ผู้ป่วยเนี่ยเลิกได้อย่างเด็ดขาดนะครับดังนั้นในเนื้องานนี้นะครับก็คิดว่านักเรียนของเรานี่จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่ดีนะครับแล้วก็เป็นผลเสียต่อชีวิตของของเราด้วยอนาคตด้วยนะครับนั้นในเนื้อหาสาระจริงที่นักเรียนเนี่ยได้ได้เข้าไปดูแล้วเนี่ยนักเรียนเดี๋ยวนำความเข้าใจด้วยสุดท้ายนี้ก็มันจะมีใบงานด้วยมีสาม สามข้อแล้วก็ตอบลงไปในใบงานนะครับนั้นผู้ที่เข้าการบำบัดรักษานะครับครบทุกระยะแล้วนะครับทุกขั้นตอนแล้วไม่ให้หันไปใช้ยาเสพติดอีกนะครับปัจจัยสำคัญที่จะช่วยเหลือฟื้นฟูนะครับการบำบัดรักษาเนี่ยก็คือการที่เข้าบำบัดรักษาจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งพร้อมที่จะอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ห่างจากยาเสพติดได้นะครับและก็เป็นเนื้อหาสาระสำคัญในวันนี้เมื่อติดตามเฝ้าระวัง ในการนำชีวิตออกมา ใช้เมื่อ หลังจากที่เราเข้ารับบำบัดแล้ว ครับเราจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับและต่อสู้สิ่งแวดล้อมที่มันไม่ดีได้นะครับก็ฝากไปด้วยนะครับแล้วก็นำไปปฏิบัติเพื่อให้เกิด อนาคตที่ดีกับเราสำหรับวันนี้ชมคลิปให้จบนะครับสั้นๆและก็นำความรู้จากที่เราได้ชมคลิปตอบลงในใบงานมีทั้งหมดสามข้อครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ